สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม Gaming เอ่อ Roleplay Boxing นะครับสายลุย อ่ะโอเค วันนี้ก็จะมาสอนลง ห้าจุดสามจุดศูนย์ อ่าเป็นเวอร์ชัน Reshade เวอร์ชันใหม่นะครับผมเพิ่งปล่อยวันที่ สิบแปด นะครับเดือนกรกฎาคมนะครับผม สองพันยี่สิบสอง อ่ะก่อนลงเนี่ยหรือว่าก่อนกดดาวน์โหลดเนี่ยผมอยากให้สังเกตตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับรูปด้านซ้ายเนี่ยคือรูปที่ยังไม่ได้เปิดใช้ Reshade นะผมรูปด้านขวาเนี่ยก็คือเปิดใช้แล้วนะครับจะสังเกตว่าด้านซ้ายเนี่ยคือที่ยังไม่ได้ลง Reshade หรือยังไม่ได้เปิดใช้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ในไอไอ เขาเรียกอะไรการ์ดจอ จี พี ยู นี่ก็คือการ์ดจอนะครับการ์ดจอใช้งานไปแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนด้านขวาเนี่ย ที่เปิดที่เปิด Reshade แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันเป็น เก้าสิบสี่ นะครับก็สังเกตง่ายๆเลยนะครับว่าถ้าคุณใช้ Reshade เนี่ย มันก็จะทำให้การ์ดจอของคุณทำงานหนักขึ้นนะครับผมอ่าสังเกตความร้อนอุณหภูมิความร้อนนะครับด้านซ้ายก็ หกสิบแปด ด้านขวาอ่าเจ็ดสิบสาม นะครับผมนะก็คือว่าถ้าคุณเปิดใช้ Reshade เนี่ย ไอ้การ์ดจอของคุณเนี่ยอาจจะทำงานหนักขึ้นแล้วก็ร้อนขึ้นนิดหน่อยนะครับผม ส่วนด้าน เอฟ พี เอส เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการ์ดจอที่คุณมีเลยนะครับผม นะครับ อ่าก็คือ บางอันเนี่ยมันวิ่งเต็มร้อยแต่ เอฟ พี เอส ไม่ตกนะครับผมบางอันก็ตกนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวการ์ดจอเฉพาะของที่คุณมีนะครับผมอ่ะโอเคก็อธิบายกันสั้นๆอ่ะมาถึงวิธีลงเลยดีกว่านะครับผม ก็เข้ามาที่เว็บ อ่าที่ผมให้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดคุณจะเจอคำว่าดาวน์โหลดนะครับผมอ่า นะครับกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม จากนั้นครับกด Open File ตรงนี้กดไปเลยนะครับ อ่าทีนี้เนี่ยก็ ให้เราไปเปิดอ่า Open File Location ของ FiveM ก่อนนะครับอ่าคลิกขวาที่ FiveM แล้ว Open File Location ตรงนี้นะครับถ้าของใครไม่มีคลิปสอนแป๊บเดียวนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวให้ทำให้มันมีนะครับง่ายมาก นะครับผมอ่าอยู่ด้านล่างนะครับ เลือกไว้ที่ตัวหนอนครับอันแรกเสร็จแล้วไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า Citizen เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้เปิดเข้าไปครับ แล้วคุณจะเจอบรรทัดที่สองนะครับ ไอ วี path นะครับผมนะมันก็จะบอกว่าเอ้า ไอ้ จี ที เอ V ที่ FiveM ใช้ในการเล่นอยู่ตรงไหนนะครับเราไม่ต้องก๊อปแล้วนะครับเพราะว่าบางคนก๊อปแล้วยังงงเราให้เข้าตามเลยนะครับกด browse นะครับผม อ่าของผมเนี่ยมันบอกตรงนี้ว่าเป็น drive F นะครับผมเราก็เข้าไปที่ drive F ตาม นะครับผมอ่าแล้วก็โฟลเดอร์ จี ที เอ V นะครับผมของคนอื่นอาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับให้เข้าตามที่มันขึ้นตรงนี้ของท่านนะครับผม อ่าพอเข้าตามเสร็จปุ๊บคุณก็จะเจอคำว่า จี ที เอ ห้า นะครับผมก็ให้เลือกไปเลยนะครับ กด Open แล้วกด Next ครับ ให้เลือกอันที่สองนะครับเลือกอันแรกอันที่สามอันที่สี่มันจะไม่ติดนะครับผมบอกไว้แค่นี้นะครับอ่ากด next ไปเลย ตรงนี้ก็กด next อีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยให้คลิกด้านขวาบนเนี่ย uncheck all แล้วก็ check all นะครับ ตรวจทานดูว่ามันเช็คหมดไหม เลื่อนขึ้นเลื่อนลงสักนิดหนึ่งนะครับผม เสร็จแล้วก็กด next นะครับ ถ้ามันเช็คหมดแล้ว ทีนี้มันก็จะทำการดาวน์โหลดจากเว็บ GitHub นะครับผมนะ นะครับ อ่า ก็รอสักครู่นะครับผม อันนี้ขึ้นอยู่กับเน็ต แล้วก็ขึ้นอยู่กับ อ่า ความเร็วของตัวฮาร์ดไอฮาร์ดดิสด้วยนะครับ อ่า พอมันเสร็จแล้วมันก็จะเช็คถูกอย่างนี้นะครับผม กด finish ตรงนี้เลยนะครับผม อ่ะ จากนั้นก็เข้า FiveM นะครับ รออะไรอยู่เรานะครับผม <laughs> อ่า we getting there นะครับผม อ่า โอเค นะครับ อ่า อ่า ค้าง อ่า รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันจะโหลดตรงนี้นานนิดหนึ่งนะครับผม อ่า เพราะว่ามันโหลดเอฟเฟกต์แต่ของผม อ่า ใส่ จี ที เอ V ไว้ในฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะครับ Reshade มันก็เลยโหลดช้านะครับผม จากนั้นเนี่ยวิธีกดใช้ plus home to start the tutorial ใครยังไม่รู้จักปุ่ม home นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เผื่อมีคนไม่รู้จักนะครับ อ่ะ ปุ่ม home ก็คือปุ่มนี้นะครับผม H O M E นะครับผม สำหรับของใครเนี่ยที่ไม่มีปุ่ม home ในคีย์บอร์ด ให้กดปุ่ม F N แล้วก็ เอฟ หก นะครับผม นะ มันก็จะเข้าปุ่ม home ให้ทันทีนะครับผม อ่ะ อ่ะ กดไปปุ๊บนะครับ ก็กด skip tutorial ตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ คุณก็ปรับเอฟเฟกต์ตามใจฉันนะครับ จริงๆ อ่า โอเค นะครับผมก็ไม่มีอะไรมาก Add on ก็มีนะครับผม มี Add on ด้วย มี Setting ทุกอย่างหน้าตาคล้ายๆเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือว่าข้างในนี้มันจะละเอียดขึ้นนะครับผม นะครับ อ่า เวอร์ชันนี้ของผมไม่มี อ่า สีเขาเรียกว่าสีเหลืองนะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ที่ไม่สามารถใช้ได้นะผม อันนี้คือใช้ได้ทั้งหมดเลย ไม่มีสีเขียว เอ้ย ไม่มีสีเหลืองกับสีแดงนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผม นะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ